ดีกันด้วยทุกคน อันนี้ก็จะมาทดลองเล่นตัว ยุคเก่านะ แต่ใส่ของยุคใหม่พวก อาวุธแล้วก็สติ๊กมานะ ก็ เดี๋ยวผมจะมาเล่นเป็นทีมเซเลให้ดูนะครับว่า มันยังเล่นได้อยู่ไหมนะ ส่วนของที่ผมใส่ก็จะเป็นของยุคใหม่เลยนะ ที่อยู่ในตู้นะปัจจุบันนะตอนนี้นะ ก็ผมจะอัพไม่เต็มละกัน เพราะว่า ส่วนตัวมองคิดว่าไม่น่าจะได้ใช้อย่างเต็มที่เลย ยังอัพไม่เต็มนะ เพราะมันใช้ของค่อนข้างเยอะ ส่วนอาวุธก็ยังอัพไม่เต็มนะ แค่แบบ Evolution นะ แต่ก็ยังอัพไม่เต็มนะ แต่ผมคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว ก็ผมเอาเพชรนี่ไปเปิดของให้เซเลนะ เพชรหมดเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ก็ทีมที่เราเห็นตอนนี้นะครับ จะเป็นทีมเซเลเนาะ ซึ่งผมก็มีพอดีนะ ก็ เราไม่มีเจ้า อีฟไม่เป็นไรนะ ผมคิดว่าเทอร์ซ่า ร่างนี้เนี่ยโหดที่สุดนะ Unavailable นี่ครับใช้เป็น อีฟฟรีแล้วกันนะ ดูซิว่า มันจะผ่านได้หรือเปล่านะ
みんなと一緒に戦います。こっちです。
โหเรามีกวางด้วยนะผมเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเลยนะเซเลนะ คือไม่เคยเล่นเลยเซเล เพราะว่าไม่ได้ปั้นนะ เห็นว่ามันเป็นตัวยุคเก่าแล้ว คิดว่าคงไม่ได้ปั้น เอาวิต้าเปิดไปนะ แล้วก็เอาอาริสนะครับ หรือทุกคนเรียกกันว่าซีเรน่านะ
瞬きは禁止。
เปิดเข้าไป
花びらか散って。
ปึ้งนะฮะ คือตัวซีเรน่าเนี่ยค่อนข้างจะเล่นง่ายนะ
気をつけて。
เรามาดูเซเลกันนะว่าทำอะไรได้บ้างนะ
最低フローラ。
เอฟเฟกต์ค่อนข้างอลังการนะ
かくれんぼしよう。命の目だ。
โห damage เบามาก เซเล damage เบามากนะทุกคน ยิงชาร์จยิง ผมไม่รู้เล่นถูกหรือเปล่านะ โอ้โห เซเลคือไม่ไหวนะ ขนาดมีของแบบว่า มีของแบบครบสูตรนะฮะ เซเลบอก ทำเต็มที่แล้วจ้า ได้แค่นี้แหละ ตายเลย นะฮะ นี่คือ การเล่นตัวยุคเก่านะ มันจะแบบไม่มีทางไหวแน่นอนนะ ถึงไหวก็น่าจะเหนื่อยนะ
すべては僕の手の中に。
คือตัวยุคใหม่เนี่ยจะทำ damage ได้แบบ หลักล้านได้ง่ายกว่ายุคเก่ามากนะ
張しないで。ハートを
ยิงครับ
狙い撃つのよ。
โอ้ เห็นไหมฮะคือแบบ ยิงหายยิงหายนะ
ここよ。避けてね。
ซึ่งเซเลทำไม่ได้แน่นอนนะ
スタージャンパー、パワー全開。安らかに。
ถ้าเป็นในยุคแต่ก่อนนะครับเซเลค่อนข้างจะโหดนะเมื่อ
すべては
2-3 ปีที่แล้วนะ
僕の手の中に。一瞬
ซึ่งผมก็อยากได้นะ
ぼーっとダメよ。
มาตอนนี้ก็น่าจะไม่ทันแล้วแหละ
プレゼントよ。
นี่ครับแล้วกดตัว U แล้วก็ชาร์จยิงนะ ตัว
ぼーっとしちゃ
กดไม่ทันนะ ยังเล่นไม่ชินเลย
とどめよ。気をつけて。やっぱスタージャンパー、パワー全開。星を落ちて
ไม่เข้าเลยนะ
安らかに眠れ。すべては僕の手の中に。
ผมว่า ตัวลิสเนี่ย ลูกเล่นเขาน้อยไปหน่อยนะ คือแบบกด U และชาร์จยิงอย่างเดียวอะ
散って。
ครับ
星とともに失われた世界に沈むがいい。星を落ちて
ไม่ไหวนะ
安らかに眠れ。
อันนี้แค่อาโกนี่นะครับ คืออาโกนี่ไม่ไหวนะ ซึ่งมันเป็นไปได้ไงกัน ซึ่งทีมที่แนะนำจริงๆนะครับ จะเป็นทีมที่ไม่มีตัวละครยุคเก่านะ ซึ่งผมก็จะจัดตาม อัธยาศัยนะ ก็เคียน่านะครับ ผมจะเล่นผสมกันนะ
今日の
แล้วไปดูความแตกต่างนะ ระหว่างทีมยุคใหม่กับยุคเก่าแล้วกัน
新年の使者キアナ出撃。やっぱり僕スタージャンパー、僕と共に制限解除。
คือค่าทีมยุคใหม่เนี่ยมันจะชงให้กันได้นะครับ
消えて
แต่ค่ายุคเก่าเล่นกับยุคใหม่มันชงให้กันยากนะ
星を安らかに眠れ。逃がさないよ。
ครับ เคียน่าแบบ
ちゃんと
ตัวที่ควรเปิดนะ
時間だよ。
ต่อให้มอนไม่แพ้ไฟนะ มันก็เข้าอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเคียน่าเนาะ
この身を燃やし
ส่วนตัวนี้ก็จะเหมือนแบบ ดูรันก็เหมือนแบบว่าร่างเด็กก็เหมือนแบบ
避けてね。
เจาะเกาะนะ
星とともに
ครับ คือแบบ
失われた世界に沈むがいい。
รี skill ไวมากนะ
星どこを見てるの？
คือแบบเร็วมาก ถ้า damage ต่อเนื่องนะ ยังไงมอนมันก็แบบ
技が見たいの？
มอนยังไงมันก็
私が仕留めます。
เดี้ยง 100% นะ ก็คือแบบทน damage เราไม่ไหวแน่นอนนะ
スタージャンパー、パワー
ส่วนวิต้าเนี่ยเป็นตัวชงที่ค่อนข้างโกงนะ
安らか
ไม่น่าจะตก meta ง่ายนะ
すべては僕の手の中に。逃がさないよ。
แล้วถ่ายไปเรื่อยๆครับ
ちゃんと
ผมจะยังไม่กดตัว L นะ รอ stage ที่2แล้วค่อยกด
最後まで。
一気当選。この勢い
มอนค่อนข้างอึดนะ คือตัวยุคเก่าเล่นไม่ได้เลย นะครับ ผ่านไปไวกว่ามากนะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนแบบ รอเวลาหมดนะครับ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องตีก็ได้นะ ถ้าเราตีเราจะได้ Energy สีเหลืองด้านล่างนะ ซึ่ง ทีมนี้คือยุคตัวยุคใหม่ Energy มันรีไวอยู่แล้วนะ รอเลย ฟึบ ผมจะเปิดแต่ อันติน้องดูรันกันนะ แล้วก็กด L นะ น้องดูรันเนี่ยเหมือนรู้สึกว่ามันจะเหมือนเจาะเกาะนิดๆนะครับ นะครับ คือแบบ ตัวยุคใหม่ก็ยังแบบ ก็ต้องใช้ของประจำตัวนะ
すべては僕の手の中に。
เคียน่าครับ รีด damage ได้ค่อนข้างเยอะนะ เนี่ย2 ล้าน เนี่ยการเล่น มันก็จะได้เพชร ก็คุ้มค่ากับการที่เราเปิดมาแน่นอนนะ
運が良かったとかね。
คือมัน ไม่ตก meta ง่ายขนาดนั้นนะ คือบางตัวกว่าจะตกนี่ใช้เวลาแบบ2 ปี ก็มีนะ ซึ่งผมก็คงไม่มาเล่น ให้ถึง ตรงนี้แหละนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะ ก็เดี๋ยวผมก็น่าจะเล่นไปให้ถึง โลตัสนะ เพราะว่า ก็เพิ่งกลับมาเล่นนะ เพราะว่ากิจกรรมเกม hoyoverse เนี่ยเยอะมากนะ ซึ่งผมก็ยังแบบ ไม่ค่อยจะมีเวลาเล่นนะ
ございます。ランニングに行きませんか？ペースを。
ที่ผมใช้เมื่อกี้มันเป็นอาวุธยุคเก่านะ ส่วนสติ๊กมาเป็นสติ๊กมายุคใหม่แล้วก็ มันก็เลยไม่ได้แรงเท่าที่เห็นนะ ผมไปเช็คมาเนาะ ก็ ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่า มันไม่มีเพชรเปิดอาวุธ ยุคใหม่นะ ซึ่งก็น่าจะเป็นเจ้านี่นะครับ ก็ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะแรงขึ้น ขนาดนั้นนะ แต่ก็แรงกว่าอาวุธยุคเก่าแน่นอนนะ ก็ ใครที่อวยเซเรก็ ไปเปิดอลิสดีกว่านะครับ โหดกว่าเยอะนะ ก็บ๊ายบายครับทุกคนก็ เป็นคลิปแบบมึนๆงงๆนะก็ ขอให้สนุกกับ Honkai Impact 3 นะก็ อย่าไปลืมฟาร์มเกมอื่นของ hoyoverse ด้วยนะ คือคุณคงไม่เล่นเกมเดียวอยู่แล้ว ผมเชื่องั้นนะ บ๊ายบายครับทุกคน